ยุพราชวิทยาลัย โรงเรียนที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มาอย่างยาวนาน สถาบันที่ไม่เพียงสร้างความรู้ แต่ยังสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2442 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เดิมชื่อว่าโรงเรียนประจำมณฑลพายัพ ถือเป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของเชียงใหม่ และเป็นโรงเรียนชายแห่งแรกของภาคเหนือ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือสมเด็จพระยุพราชในขณะนั้น ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งศตวรรษ ยุพราชได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ทั้งการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการศึกษา แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือเจตนารมณ์ในการสร้างเยาวชนที่มีความรู้คู่คุณธรรม ยุพราชไม่เพียงแต่เป็นโรงเรียน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่ ศิษย์เก่าของที่นี่มากมายได้ก้าวขึ้นสู่บุคคลสำคัญของชาติ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ ข้าราชการ นักการเมือง ครูบาอาจารย์ ไปจนถึงศิลปิน นักกีฬา และผู้ประกอบการชื่อดัง หลายคนยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ยุพราชไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ แต่เป็นจิตวิญญาณของความมุ่งมั่น อดทน และการรับผิดชอบต่อสังคม ในปี พ.ศ. 2568 โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจะครบรอบ 120 ปี กิจกรรมเฉลิมฉลองจะถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขบวนพาเหรดของนักเรียน การแสดงศิลปะล้านนาที่สะท้อนเอกลักษณ์ของเชียงใหม่ นิทรรศการย้อนอดีตเล่าประวัติศาสตร์โรงเรียนตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน งานพบปะศิษย์เก่าที่กลับมาร่วมสานสัมพันธ์และความภาคภูมิใจในรั้วเก่า งานครบรอบนี้ไม่ใช่เพียงการระลึกถึงอดีต แต่ยังเป็นการประกาศก้าวต่อไปในยุคใหม่ของยุพราชของความเท่าเทียม ปัจจุบันยุพราชวิทยาลัยพัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งด้านวิชาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี รวมถึงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมล้านนา โรงเรียนยังเน้นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อสร้างเยาวชนที่พร้อมทั้งสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และความรับผิดชอบต่อสังคม กว่า 120 ปี โรงเรียนยุพราชยังคงยืนหยัดเป็นหมุดหมายทางการศึกษาที่สำคัญของภาคเหนือ จากวันวานจนถึงวันนี้ และจากวันนี้สู่วันหน้า ยุพราชจะยังคงสร้างคนคุณภาพเพื่ออนาคตของเชียงใหม่และประเทศไทย